สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ParisaraVlog ค่ะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยนิยายจีนต้นฉบับก่อนดูซีรีส์เรื่อง As Beautiful As You ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้มีแผน on air ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 นี้นะคะ เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับชื่อว่า You Are Beautiful Like Beijing แนวเรื่องเนี่ยก็จะเป็นชีวิตการทำงานในแวดวงเทคโนโลยีพัฒนา AI ในเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายค่ะ พระเอกเนี่ยก็เป็นแนวแบบท่านประธาน CEO หนุ่มไฟแรง ผู้ชาญฉลาดร่ำรวยอยู่ในวงการเทคโนโลยีนะคะ แต่ว่าไม่อินกับเรื่องความรักๆใคร่ๆมีคุณสวีข่ายมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องค่ะ พระเอกในเรื่องเนี่ยชื่อว่าหานถิง ส่วนนางเอกนะคะก็เป็นคนเก่งขยันเอาจริงเอาจังกับการทำงาน มีพรสวรรค์ด้านเทคโนโลยีค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนางเอกก็คือทำงานประจำกินเงินเดือนกับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ แต่วันดีคืนดีเนี่ยนางก็ลาออกจากงานประจำแห่งนั้น เพื่อที่จะมาก่อตั้งธุรกิจของตัวเอง นางเอกเนี่ยก็ได้คุณถานซ่งวินมารับบทเป็นจี้ซิง ถ้าอ่านออกเสียงผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะกลับมาเข้ามาที่เรื่องของ character ของนางเอกค่ะ นางเอกเนี่ยก็มีความฉลาดเก่ง มีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีนะคะ นางเอกก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เป็นลูกจ้างในบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งค่ะ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยนางเอกเนี่ยก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำนั้นนะคะ เพื่อที่จะมาก่อตั้งธุรกิจของตัวเองค่ะ เหตุผลที่นางเอกลาออกอย่างเด็ดเดี่ยวนั้นน่ะ มันเป็นเพราะว่านางเอกเขารู้สึกว่าทำงานรับเงินเดือนแบบนี้ต่อไปอ่ะมันไม่ตรงกับจุดมุ่งหมายในชีวิตของเธอนะคะ หลังจากที่นางเอกลาออกแล้วค่ะ นางเอกก็ผันตัวเองนะเป็น entrepreneur ผู้ก่อตั้งกิจการเทคโนโลยีที่นางเอกแบบมีความแบบว่ากระตือรือร้นสนใจอยากจะทำมากค่ะการจัดตั้งกิจการของเธอนั้นน่ะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เธอเองเนี่ยก็ต้องเจออุปสรรคต่างๆนานาความท้าทายเนี่ยก็ถาโถมเข้ามานะคะ เส้นทางก็ไม่ราบรื่น จนกระทั่งนางเอกเนี่ยแทบจะสิ้นหวังเลยค่ะ ในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้รับการสนับสนุนได้รับเงินลงทุนจากพระเอกหนุ่มประธาน CEO สุดหล่อ ของพวกเรานะคะ ก็ทำให้บริษัทของนางเอกเนี่ยคือรอดพ้นจากวิกฤตไปได้ เรื่องราวความวุ่นวายก็ยังไม่จบเท่านี้นะคะ ก็คือตอนที่นางเอกเนี่ยต้องเผชิญปัญหาวิกฤตทางด้านการงานอะไรแบบนี้แล้วใช่ปะคือนางเอกยังจะต้องมารับรู้ข่าวร้ายอีกค่ะ ก็คือแฟนของนางเอกเนี่ยคือมาขอเลิกลาไปนะคะ แฟนของนางเอกคนเนี้ยก็คือคบกันมาเป็นเวลา7ปี ความยากลำบากในการเริ่มต้นธุรกิจและความเจ็บปวดทางด้านความรักเนี่ยทำให้นางเอกคือทุกข์ทรมานมาก แต่ก็โชคดีค่ะที่นางเอกเนี่ยได้รับกำลังใจแรงสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากเพื่อนสนิทนะคะ จนทำให้นางเอกเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตนั้นมาได้ค่ะ หลังจากที่นางเอกเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆนานาแล้วเนาะ คือโดยมีพระเอกเนี่ยคอยแบบช่วยเหลือสนับสนุนและพร้อมเป็นผู้ลงทุนทางธุรกิจด้วยใช่ไหม ก็เท่ากับว่าความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกตอนเนี้ยเป็นพันธมิตรกันด้านธุรกิจใช่ไหมคะ แต่ไปไปมามาค่ะ ไอ้พันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยก็พัฒนากลายมาเป็นความรักค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะคะ มีความท้าทายเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ ก็คือความรักของพระเอกกับนางเอกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น พระเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่อินกับความรัก คือเขาถึงขั้นพูดกับนางเอกว่าในชีวิตของฉันความรักไม่ใช่ทุกอย่าง ความรักที่ต้องเสียสละและตายเพื่อคนรัก สิ่งเหล่านั้นฉันอาจจะไม่สามารถทำมันได้ มุมมองความรักของพระเอกกับนางเอกนะคะ มันแตกต่างกันมากนะ แล้วก็โครงร่างของความฝันในใจของพวกเขาเนี่ยก็แตกต่างกันเช่นกัน พวกเขาทั้งสองคนจะลงเอยกันอย่างไร ก็ต้องไปรอติดตามชมกันที่ในซีรีส์นะคะ ซีรีส์จะมีทั้งหมด 40 episode ด้วยกันค่ะ on air ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ดูได้ที่ VTV ค่ะมาถึงช่วงเมาท์มอยค่ะ แน่ใจนะว่าพระเอกท่านประธานเนี่ยเป็นคนที่ไม่อินกับความรัก คือพระเอกสายตาละมุนละไมมองนางเอกแบบแทบจะกลืนกินเข้าไปนะคะ สองคนเนี้ยระหว่างพระนางค่ะ เขามีเคมีที่ดีต่อใจมากจริงๆ เรื่องเนี้ยยังไงก็คือจะปักหมุดรอดูไว้เลยค่ะ ก็ชวนทุกๆท่านนะคะ มาปักหมุดไปพร้อมกันค่ะสะบัดเสื่อปูค่ะ รอแล้วค่ะ ก็ขอให้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเร็วๆก็แล้วกันเนาะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟังกันจนมาถึงตอนนี้ค่ะ บ๊ายบาย